วันนี้เป็นวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 หลังจากที่ฝนตกชื้นอากาศก็กลับมาเย็นเหมือนกับที่กรมอุตุนิยมวิทยาเขา พยากรณ์เอาไว้ ก็ เป็นธรรมดาแล้วอากาศมันไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็คงหมดละเพราะว่าใกล้ละใกล้จะหมดฤดู หนาวแล้ว มันก็เป็นบั้นปลายแล้ว คราวนี้มีคนถามมาว่า ดิฉันได้ นั่งสมาธิแล้วก็มันก็เห็นภาพ อยู่ข้างหน้าทั้งที่หลับตาเนี่ย จะแก้ไขยังไง จะลบภาพนั้นอย่างไรลบสัญญาที่เกิดจากการจำภาพนั้นได้ยังไง ก็ถามเป็นวิชาการเลยนะเป็นสัญญาเป็นอะไรเนี่ย คือการนั่งสมาธิแล้วเนี่ยเห็นภาพเนี่ยมันก็เกิดจาก เป็นการที่เรียกว่าเราก็ คนที่เห็นภาพเนี่ยเป็นภาพจากสัญญาหนึ่ง สัญญาเนี่ยก็อาจจะได้มาจากการเจริญกสิณอโลกสิณเนี่ย ทำให้มีแสงสว่าง ทำให้เกิดเป็นพลังงานจิตแปรสภาพกลายเป็น เป็นความ จำได้หมายรู้ในส่วนของการที่เรียกว่าเห็นเป็นภาพ ถ้าเป็นเสียงก็เป็นพวก พลังงานจิตที่เปลี่ยนไปทางเป็นพวกเสียงทิพย์เสียงอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็มีได้หลายสาเหตุก็คือว่าถ้าเป็นอารมณ์วิปัสสนาก็เขาเรียกว่าวิปัสสนูกิเลส พวกนี้จะล้างจะลบออกได้โดยการใช้ต้องมีสัมปชัญญะด้วยถ้ามีสติอย่างเดียวเนี่ยมันจะเป็นการที่เรียกว่า มันเป็นอัตตามันเป็นการจำได้ มันเป็นเข้าไปยึดในรูปแปลว่าเป็นรูปของเราเวทนาของเราสัญญาของเราสังขารการปรุงแต่งคิดนึกของเราวิญญาณของเรา เพราะนั้นมันจึงเป็นอัตตา จะสลายอัตตานี้ได้ก็คือ เราก็ต้องลบสัญญาล้างสัญญา โดยการเจริญวิปัสสนาก็คือให้เห็นรูปนามเกิดดับ คราวนี้การจะให้ไปเห็นรูปนาม นะสัญญานี่เป็นส่วนของนามคือเป็นนามธรรมเนี่ยให้ดับได้เนี่ย เราจะต้องมีสัมปชัญญะเข้าไป ทำลายความยินดียินร้ายอันนี้ออกคือไปตัด จากรูปหยาบรูปละเอียดเวทนาหยาบละเอียดสัญญาหยาบละเอียดสังขารหยาบละเอียดวิญญาณหยาบละเอียดอะไรอย่างเงี้ย ขันธ์ห้าที่เป็นส่วนที่ละเอียดออกไปเนี่ยเราต้องตัดอุปทานตรงนี้ให้ได้ ถึงเราไม่ตัดเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็ดับไปวิธีการ จะลบภาพ ให้ภาพนี้หายก็คือลืมตาเสีย ถ้าเราไม่ลืมตาเนี่ยเราดูสภาวะภายในให้เห็นความรู้สึกแบบใจเต้นจนกระทั่งเห็นความเกิดดับของจิตนะจนแน่นหน้าอกแล้วก็เครียดศีรษะ นะแล้วก็จนกระทั่งมาเห็นนิมิตภาพอยู่ข้างหน้าเนี่ยปุ๊บเราก็ดูความรู้สึกที่ชัดเจนเข้าไปอีก เดี๋ยวมันก็ดับ มันก็ชำระล้างออกไปเหมือนกันเหมือนกับการทลายวงจรปฏิจจสมุปบาทนะ แล้วก็มันก็ออกจากไอ้สิ่งเหล่านั้นออกไป เป็นการดับได้อย่างนี้ แต่จะดับช้าดับเร็วก็ขึ้นอยู่กับการประกอบ อย่างพระอนุรุตนะท่านเป็นผู้เลิศกับภิกษุทั้งหลายในด้านทิพจักษุ คือท่านจะเห็น ส่องดูสัตว์ ในภาพสภาวะตาทิพย์เนี่ยหยุดได้ตลอดเวลายกเว้นแต่เวลาฉันอาหารเนี่ย ตามตำราเขาว่าอย่างนั้นนะ พระบุพกรรมของท่านสร้างมาในทางนี้ แล้วก็คือท่านปรารถนาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเพราะว่าเวลาไปทำบุญก็เห็นภิกษุองค์หนึ่งเนี่ยที่พระพุทธเจ้าองค์นั้นเนี่ยท่านยกให้เป็นผู้เลิศทางตาทิพย์ อันนี้ก็ พระอนุรุตเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นพระอนุรุตเนี่ยในชาตินั้นนะท่านก็ได้ปรารถนาในอันนั้น แล้วก็ได้กระทำบุญมาตลอดจนกระทั่ง ถึงสมัยพระพุทธเจ้าของเราก็ได้เป็น ผู้เลิศกับภิกษุอื่นในด้านตาทิพย์ถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดก็เปิดดูใน Google แล้วก็เปิดดูในพระไตรปิฎก จะเห็นอธิบายอย่างละเอียดเลยของประวัติของผู้ที่เลิศกับภิกษุอื่นในด้านตาทิพย์ แต่ถึงจะเลิศยังไงก็ช่างมันเป็นแค่ โลกิยะมันแค่อัตตามันเป็นแค่สภาวะ นะไม่ใช่ทางหลุดพ้น นะมันไม่ได้เป็นทำให้ คือเหตุเนี่ยเหตุมันดับ ธรรมจึงดับสภาวะธรรมนี่เกิดขึ้นเพราะมีเหตุที่ท่านเคยทำมานะดับไปเพราะเหตุดับ นะเพราะฉะนั้นเราจะดับจะลบสัญญาล้างสัญญาด้วยการเจริญวิปัสสนาคือมีสัมปชัญญะมีสติทำลายความยินดียินร้ายนี้ออกไป สมาธิอย่างเดียวเนี่ยมันก็ ยังไม่พอหรอก มันก็เห็นไปตามธรรมชาติ